สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา หกโมงเช้าหนึ่งนาทีนะครับ ซึ่งวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เริ่มตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วเนาะ ตอนนี้ หกโมงเช้าหนึ่งนาที ก็จะบอกเพื่อนๆว่า นกน้อยตัวนี้นะครับ เป็นนกที่ เอ่อ อยู่กับผมมาประมาณ สาม ปี ก่อนที่ผมเนี่ยจะคบ จะคบกับแฟน แล้ว ผมคบกับแฟนอีก สิบสอง ปี รวมเป็น สิบห้า ปีนะครับ จากนั้น เออ พอคบกับแฟน สิบสอง ปี รวมเป็น สิบห้า ปี ก็เริ่มห่างจากแฟน สอง ปีนะครับ รวมแล้วอายุนกตัวนี้ก็ สิบเจ็ด ปีนั่นเองนะครับ น้องอายุเยอะมากเลยนะครับ ก็ได้กินอาหาร เม็ดโตๆแบบนี้นะครับ น้องเขาจะชอบนะครับ ซึ่ง แต่ก่อนเราให้กินเม็ดเล็กๆเนี่ยบ่อยมาก แต่มารู้ทีหลังว่า ถ้าเป็นเม็ดแบบนี้น้องเขาจะเลือกกินก่อนเลย มีเมล็ดข้าวโพด มีเม็ดใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วนี่ก็น้ำให้น้องกิน ซึ่ง เอ่อ หน้าหนาวเนี่ยต้องมีหญ้าแบบนี้ปูให้นกนะครับ เพราะว่าไม่งั้นนกเกาะกรงเหล็ก ตัวเขาจะเย็นนะครับ ต้องมี ต้องมีแบบนี้ มีหญ้าลอยนะครับ มีหญ้าลอยให้นก แล้วก็นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเปิดไดให้น้องแก้หนาว โอเคครับ แล้วเราจะสวดพระคาถาชินบัญชรเพิ่มบุญให้น้องด้วยนะครับ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ซึ่งเป็น เกจิอาจารย์ที่สร้างพระสมเด็จขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็นี่ครับเพื่อนๆ นี่ คาถาสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี นะครับ โอเคเอาใหม่นะ นี่ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชยาสนกตาพุทธาเชตวามลังสวาหานังจะตุสัจจสพังละสังเยปิวิงสุนลสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัทวิสัยตินายกาสัพเพปฏิทิตาเมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตเมหังพุทโธธัมโมทวโรจเนสังโฆปฏิทิโตเมหังอุเลสภกุณากโลหะทะเยเมอนุรุโทสาลีปุตโตจัทคิเน โกนทัญโยปิฏภาคสมิงโมคคัลลโนจะวามเก ทักขิเนสวเนเมหังอาสุงอนันทลังหุโล กัสสโปจะมหานโมอุภาสุงวมโสตเก เกสโตปิตุภาคสมิงสุริโยวะปภังกโลนิสินโนสลิสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวัฏโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโล ปุณโน อังคุลิมโลจะอุปาลีนาดสิวลี เทระปัญจเมชาตานลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสวกา เอเตสีติมหาเถราชิตปันโตชิโนลสาชลันตาศิลเตชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตสุตกัง ทะชะคังปัจจโตอาสิ วาเมอังคุลิมลกัง ขันธมุลปริตัญจะ อาตานาติยสุตกัง อากาเสชทนังอาสิ เสสาปะกลสันทิตา ชินานา นาวารสังยุตตา สัตตปากลลังกตา วัตปิตาทิสัญชาตาภหิรัชตุปัทวา อเสสา วินยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธาปัญชเล ชินะปัญชลมจัมหิ วิหรันตังมิหิตะเล สัทธาเปรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมโตสุคุโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธมานุภวะปาริโตจารามิชินะปัชเลติ สาธุ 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 เป่ามนต์ให้น้อง สามครั้งนะครับ อันนี้สวดเป็นรอบที่สองแล้วนะครับ เพิ่มบุญให้น้องนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดไดต่อ